สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเท่างอปูหากินหมานะครับวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตราคางัวควายอยู่ที่ตลาดสมสนุกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องตลาดนี้ก็เปิดทำการซื้อขายทุกวันพฤหัสบดีแล้วก็วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ก็จะงัวหลายกว่านี้ประมาณ สองถึงสาม เท่าครับพี่น้องได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมครับพี่น้อง อันนี้ครับงัวควายกำลังทยอยเข้ามานะครับ บ่เสียเวลาครับเดี๋ยวเฮายามไปสำรวจอัปเดตราคากันเลยครับ ได้มาตัวบ่น้อนี่
เหลือตัวเดียวค่ะ
เหลือตัวเดียวเอามาจากตัวคือเหลือตัวเดียว
เอามาสาม
เอามาสามเอานี่ขายแล้ว
ขายแล้วจ้ะ
โอ้นี่สายเนื้อพี่น้องขายเนื้อสายเนื้อก็ยังขายดีเนาะ
กะพอไปได้
พอไปได้เนาะตัวนี้ตัวนี้จะบาทนี่
ตัวนี้เปิดไว้อยู่แปดพันห้าร้อย
แปดพันห้าร้อยบาทครับเป็นสายผูสายขุนพี่น้องเลี้ยงแบบนี้ มันก็ใหญ่ไปหนาพี่น้องนี่อ่ะฮอด ปีหน้าก็สิหมื่นกว่าเนาะอันนี้แปดพันกว่าบาทครับเลี้ยงไว้เป็นเงินเก็บเงินออมครับสำหรับคนที่อยากได้สายขุนแต่สายขุนก็ยังขายดีเนาะ ครับ
ขายได้อยู่ค่ะ
ขายได้เนาะ ฝากเบอร์โทรด้วยครับผม
อ่าศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
ศูนย์สองสามสอง
ศูนย์สองสามสองเนาะกระเทยกระเทยบัวซิ่งแม่ลูกบ่มีติมื้อนี้
กระเทยวัวซิ่ง อ่าบ่มี
บ่มี ห <laughs> าบ่ได้ติ
หาบ่ได้
หาบ่ทันเลยพี่น้องเบิ่ง แปดพันห้าครับสาย ผูครับพี่น้องสายผูนะครับนี่แต่ว่าก็ต่อรองได้ ของไผน้อสายดำนี่ เด้เป็นห้องจักบาทละครับนี่ อืมไทยบ้านมาหาเลือกซื้อครับ อ่ะนี่ส่วนมากก็จะเป็นร้อยเนื้อครับพี่น้องตลาดนี้ก็จะเป็นร้อยเนื้อแล้วก็เสาร์วันแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยแม่ลูกงามๆหลายเด้อครับ นี่สายขาว สีขาวนี่ของไผน้อนี่ครับ หาเจ้าของบ่ค่อยเห็นครับ อ่าสถานการณ์ราคางัวตอนนี้ก็ถือว่ายังถูกอยู่เด้อครับแต่ว่าก็ สายเนื้อกำลังขายดีครับสายเนื้อกำลังขายดีมาดี นี่โคมนี่กำลังต่อรองกันโอ้หุ่มกันคักแท้ อีดอกมึงนี่คนซื้อกันขายครับพี่น้องนี่บ่ได้สร้างภาพ
บ่มีเงินหลายอ่ะ
กำลังต่อโคมไหนน้อ
บ่เคยซื้อน้ำกันเลย
โคมนี่พ่อมาซื้อเลี้ยงแต่
ซื้อไปเลี้ยง
ซื้อไปเลี้ยงเพิ่นห้องจักบาทหลังสิ
น้องเก้าหา
ป้าตะกี้งัวหัวโล้นนี่มันแพงคือหยังเด้
แม่นอยู่
เอามาเด้อ มาเด้อก็แม่ลูกลูกแม่พร้อม
ลูก
เออ
จื้อบ่ได้
กันหัวโล้นจังซี่มันบ่ทับขี้ไล่ดอก <laughs> ห้องเศร้าหา โอ้ยสำขอได้เนาะต่อได้อีกพี่น้องเมืองโตไง
ต่อได้
ต่อได้อีก
บ่ได้หลายปานใดน่ะนะ
ครับ ห้องผ่านมาหลายเนาะ แม่ลูกลูกแม่ครับสองหมื่นห้ากำลังต่อรองกันอยู่ครับพี่น้อง
บ่อนขายได้จักบาท
บอลขายขายได้ยังบาทปะนะ
มองรถไล่เหนียวเงินไล่รถพันหนึ่ง เอาเงิน
สองหมื่นสี่เออนี่มองขายสองหมื่นสี่ครับนี่
ได้มาถึงกับไผ
อ่ะสองหมื่นสี่พี่น้องเบิ่งแม่ลูก โอ้อ่ะกำลังต่อรองราคากัน เดี๋ยวให้เป็นต่อรองราคากันครับพี่น้อง ครบนี่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครบนี่ก็ใหญ่กำลังต่อรองราคากันสวัสดีครับแม่เอ้ยนี่ตัวไหนมาแม่ครบนี่ของไผครับนี่โอ้ครบนี่ก็งามครบนี่ของไผพ่อ
เจ้างามของไผ
โอ้พี่น้องมันครบนี่ก็งามนะครับแต่ว่าเออของไอ้พัดเต้
ครับผม
โอ้ต้นนี้งามเป็นแม่ดูกหมูครับลูกสาวสวยๆเลยลูกสาวพ่อใดครับ
ช็อกโกแลตครับ
ลูกสาวช็อกโกแลตได้เดือน
ได้สามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าแม่ก็ร้อยสี่สิบกว่าๆเลยเนาะเกือบร้อยห้าสิบเลยราคาเท่าไหร่นี่
สามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าพี่น้องเมืองแม่อ้างดีลึกดีหนาตึบเลยลูกเอ่อช็อกโกแลตสามเดือนสามหมื่นเก้าเป็นลูกเป็นลูกที่ใดครับ
ลูกสองนี่แหละครับ
เป็นลูกสองเนาะต่อได้
ก็ได้ครับผม
สามหมื่นเก้าพี่น้องเมืองเอ้ยหนังหนาหยุดย่นยุ่ยๆครับตะกี้ก็แปดเก้าหมื่นเหลือสามหมื่นเก้าครับนี่สำหรับคนที่อยากได้เอาไปเลี้ยงแต่ว่าอ่างดีดีพี่น้องใหญ่ดีต่อได้ส่งฟรีบ่
ส่งฟรีคือเขาครับผม
ส่งฟรีสารเลยจัดไปเบอร์โทร
อันนั้นคมหนึ่ง
อ๋อมีอีกมีอีกมีอีกครบไหนครบไหน
ลูกปูครับ
ลูกตัวผู้ลูกตัวแดงอยู่เนาะโอ้อ่ะพี่น้องงามเลยครับพี่น้องครบนี่อันนี้ก็แดงแม่แดงลูกแดงลูกพ่อได้แล้วนี่
ลูกช็อกโกแลตคือกันครับ
ลูกช็อกโกแลตกันโอ้งามงามครบนี่จะบาทครับ
สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
อ่าครบนี่สามหมื่นหกครับพี่น้องอ่าสามหมื่นหกสำหรับลูกผู้ตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับผม
อ่าก็ต่อได้แล้วก็ส่งฟรีนะครับลูกตัวแดงลูกสีแดงนะครับนี่แม่เพิ่นก็สูงร้อยประมาณร้อยสี่สิบกว่าสี่สิบห้าโคมนี่โอ้ยแม่สามหมื่นเก้าเอาฝากเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
ห้าหนึ่งเก้าสองครับผม
อ่าหนึ่งเก้าสองเนาะ
ครับผม
ห้อยพัดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องนี่บรรยากาศการซื้อการขายครับโคมนี่ก็สามหมื่นกว่านี่โอ้มันหักกันในสองโคมนี่นี่กับลูกกับตัวนี้นะครับสามหมื่นเก้าอ่ะอ่าพี่น้องอย่าไม่เรื่อยเอามาเจอของแปลกครับไล่ต่างซีวายซีไล่ครับพี่น้องตัวผู้กับตัวแม่น้อยเทียม
ครับผม
โอ
แม่ขาย้ไปแล้ว
โอ้แม่ขายเจ้าบาทตรงนั้น
ตัวนั้นว่าไว้หาพันครับ
ห้าพันขายเรียบร้อยครับตัว
ตอนนี้อันนี้มันขายแล้วครับขายได้แม่มันเหลือเหลือเหลือลูก
อ๋อ โอ้เหลือลูกเหลือลูกเจ้าบาทละที่นี่
เหลือลูก หาพันครับหา
ห้าพันพี่น้องตัวตัวสาวหน่อยห้าพันนะครับตัวนี้ขายแล้วไปนี่
บ่ครับบ่ขาย
ตัวผู้ตัวผู้สูงกว่าสี่ร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ตัวนี้เจ้าบาทครับ
หมื่นหาครับ
หมื่นหมื่นห้าพันบาทตัวนั้นก็มาหาตูดนมกันแล้วนี่ฮะ <laughs> หมื่นห้าครับตัวผู้ <coughs> อ้วนดีครับโอ้ไปหาสายไล่ต่างๆแบบนี้ครับพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันบาทส่วนสาวหน่อยห้าพันบาทเนาะสองตัวกับสองหมื่นตัวนี้นะครับตัวนี้ห้าพันอ่าตัวนี้ห้าพันบาทนะครับอ่าตัวนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาทฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
แปดเจ็ดสี่ศูนย์
แปดเจ็ดสี่ศูนย์เนาะ
ครับผม
ห้อยยังครับ
ห้อยวุฒิครับ
ห้อยบุตรเนาะบลบือเนาะ
โอระบือ
อ่ะพี่น้องนี่ห้าพันกับหมื่นห้าก็เป็นราคาห้องต่อรองได้นะครับไปมักตัวใดก็ต่อเอา อ่ะพาพี่น้องมาหางวดทองแก่ๆเอาไปกินน่องครับพี่น้องพ่อมาว่าท้องท้องเจ็ดแปดเดือนที่พ่อ ป่าหัวโลนพร้อม สูงกับสี่ร้อย สามเจ็ดสามแปดครับพี่น้องท้องเจ็ดแปดเดือนก็น่าจะเป็นท้องท้องแรกวะพ่อ จะบาทพ่อตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องมึง โอ้ต่อได้อีกนะครับพี่น้องมึง สำราคางวดเนื้อเนาะ
เออมาหอยพร้อมทุกคนเฮียนเลย
โอ้หมื่นสี่พันห้าร้อยท้อง
ซื้อหลังว่าไปอีกโลนึง
เจ็ดแปดเดือน
ว่าจะซื้อสวัสดีครับ
อีกอีกเดือนหน้าเนี่ยก็ได้สองโตพี่น้องราคาหมื่นสี่ อ๋อ พอซื้อพอซื้อ อันรับไปพ่อพี่เบอร์โทรวะ
นี่ครับ
เบอร์ได้พ่อ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
สองสามเก้าสาม
สองสามเก้าสามเนาะ
ครับ
พ่อยังก็พ่อ
พ่อเขียนครับ
พ่อเขียนเนาะ
ครับผม
ว่าปีเดียวเนาะมึงบลบือก็บลบือเนาะพ่อพ่อสวัสดีครับไฮริวสวัสดีครับผมได้ตัวไหนมา
ครับสวัสดีครับ คุณเดียเมียนเบิร์ดรถมือนี่
บ่โอ้ยแม่นเบิดเลยติตัวนี้อันนี้อันนี้
ตัวรอ
อันนี้แม่ลูกปูเต
แม่ลูกไป
นั่นเด้
แม่
โอ้เอา โอ้ลูกผู้ตัวนี้รอนะครับพี่น้องตัวผู้ตัวนี้รอ
แม่
นี่แม่เพิ่นเป็นแม่ลูกผู้เจ้าบาทละครับครับผมนี่
เปิดไปสอง
คือเติดถึกแท้ พี่น้องมันสองหมื่นห้าครับแม่ลูกผู้
รอรอ
อืม สองหมื่นกว่าครับแม่ลูกผู้รอๆเลย
เชื่อง
เออ รอดีเลยพี่น้องหนาดีตัวนี้ อ่ะ สองหมื่นห้าแม่ลูกผู้ ยังรอเลยตัวไหนอีกครับ อันนี้ก็ลูกผู้เพื่อน เออเน้นผู้ครับพี่น้องสายขุนสายขุน อันนี้ก็ลูกผู้
ครับลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกคือกัน โอ้รอดีเจ้าบาทครับ
เปิดไว้เศร้าซีครับสองหมื่น
ถูกก็เมื่อกี้อีกสองหมื่นสี่
ลูกรอๆดีๆ
อ๋อพี่น้องสองหมื่นสี่
พลังน้ำนม
แม่ เออพลังน้ำนม ครบนั่นสองหมื่นห้า ครบนี่สองหมื่นสี่ เอาไปขุนเอาข้าวเดียวครับพี่น้องนี่ก็มันก็เป็นตัวไม้ละแม่กับอีบุรงก็ได้ทับเนาะ ครับนี่สองหมื่นสี่ต่อได้ ครบได้อีกครับ
นี่ครับแม่ลูกแม่ครับผม
แม่โอ้นี่นี่แม่ลูกแม่เอาสำหรับผู้ใดอยากได้
ลูกสาว เค เอฟ หกแปดสามเดือนครับบ่ให้ทุกตัวครับนิสัยดีทุกตัว
เออเดี๋ยวหา ใส่ดีตัวเนาะ อ่ะนี่ครับพี่น้อง
นี่ลูกสาวลูกแรก
อ๋อนี่ แม่ลูกลูกแม่ ครบนี่เท่าไหร่ครับ อันนี้ครบแม่จะแพงจังหน่อยเนาะก็ราคาเพิ่มขึ้นกับสามหมื่นสี่พันบาท สามครบนี่ก็สองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่ากับพ่อแสนเนาะ กับประมาณเจ็ดหมื่นกว่าครับพี่น้องต่อรองได้อีกนะครับพี่น้องต่อรองได้อีกประมาณแปดหมื่นกว่าต่อรองได้อีกแล้วก็บ่ไกลกันก็มีรถส่งให้ ครับสามหมื่นกว่าเบิดไป อันนี้บ่ ตัวไหนตัวไหน
นี่งัวผู้น้อยครับ
อ๋อผู้น้อยตัวนั้นน่ะเจ้าบาทครับ
เปิดไว้เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าร้อยบาทอ่ะสายผูสายขุนเจ็ดพันห้า นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้เจ็ดพันห้า อืมตัวนี้ว่าแมนเนาะเออตัวนี้คู่ตัวนั้นเนาะเออตัวนี้กับตัวนี้สองหมื่นห้าเอาเบิร์ดไป
เบิดแล้ว
เบิร์ดแล้วฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้า
สองห้าสี่เก้า
สองห้าสี่เก้าห้อยหลิวบรห้อยหลิวเปื่อยน้อยจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องเอาสำหรับผู้ใดอยากได้ชุดแม่ลูกราคาถูกๆสองหมื่นกว่าต่อรองได้ครับ
เปื่อยหน่อยครับ
พี่น้องอย่างมาเบิ่งโซนนี้ งัวเพิ่งลงรถพี่น้องพี่น้องหุ่มกันแล้วครับอันนี้ก็น่าจะเป็นสายเนื้อพี่น้องสายเนื้อก็ยังถือว่าขายดีพี่น้องต่อไป สายเนื้อขายได้ไปได้ดีครับพี่น้องสายเหลี่ยมมันก็สิตามมาเพราะว่านี่ มีแต่พ่อค้าสายเนื้อนะครับพี่น้องสายเนื้อสายขุน นี่ <laughs> งัวเพิ่งลงรถพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเบิ่งราคา เพิ่นห้องไว้จักบาทเนาะบิด
ใช่ครับ
นี่
คู่นี้เพิ่นเดียวสิบเก้าครับแดง
คู่เนี่ยสองตัวเนี่ยเสียวหมื่นเก้า ปลาตัวบ่ถึงหมื่นพี่น้องตัวบักใหญ่บ่ถึงหมื่นก็พอ เออเออ อ่า พ่อต่อพี่น้องพ่อต่อพ่อซื้อเลยล่ะวันนายห่างกำลังต่อครับ เอาไปต่อก่อนได้ก่อน <laughs> อ่ะนี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายครับนี่แบ่งกัน แบ่งปันกันไป เอามันนี่ชนหนองกรุงติ โอ้มันนี่มันชนหนองกรุง โอ้มันนี่ชนหนองกรุงตลาดใหญ่อำเภอนาเชือกครับพี่น้องเพราะว่ามันก็ติดกันกับอำเภอบรบือตอนนั้นง่วงก็ยังเขาหลายได้พี่น้องโอ้นี่สองตัวนี้หมื่นเก้า พี่น้องเบิ่งสองตัวนี้หมื่นเก้า นี่นี่นี่พ่อก็จะมาต่อกัน เออเอา นั่งต่อรองกัน โอ้ ขนาดมื้อนี้ขนาดว่าตลาดชนกันสองตลาดใหญ่เลยพี่น้องบรบือกับนาเชือกหนองกรุง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่ะมาเบิ่งโซนนี้ก่อนบัดนี้
แม่เตียลุงวัน
นี่แหละครับบรรยากาศการซื้อการขาย ถือว่าราคางัวก็ ก็ยังทรงๆอยู่นะพี่น้องก็ยังทรงๆอยู่ โอ้ผู้รอ โอ้ผู้รอมีตัวหนึ่งครับพี่น้องผู้รอมีตัวหนึ่ง แล้วก็สร้างนี่ก็ส้นกำลังต่อรองราคากัน <laughs> สวัสดีครับมาลอยสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ป้าสิงห์สวัสดีครับ
สองร้อยสั่นเอาร้อยเราได้กินแต่ละซ้ำมันล่ะ
สวัสดีครับ เต้
เออเดี๋ยวนี้ไอ้
อ่ะ
ไอ้ไอ้ทางว่าไว้ฝากไว้พี่น้องไอ้บ่ได้เบิ่งข่าวบ่ทางว่าเบิ่งข่าวบ่
ครับ ครับบางได้เลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันนั่นเขายิงกันดีกว่าเด้
ยิงกันอีกเลยติ
เออเออเขาข่าวเขายิงกันแล้วเออคือเดี๋ยวนี้มันเขาไอ้กัมพูชานี่ไปซื้อไอ้ไอ้อาวุธใหม่อีกยิงได้ไกล
วาย ซื้อมาเพิ่ม ไม
เออร้อย่สามสิบโลขึ้นไหม
เออเมื่อคืนนี่
เออคือเดี๋ยวนี้ดีดีบ่ดีนี่อำเภอพยัคฆ์นี่จังหวัดมหาสารคามเฮาสิได้ง่ายเด้
<laughs> วายตายตายตายเมื่อเมื่อคืนได้ยินข่าวอยู่ศรีสะเกษกำลังอพยพอีกดิ
แม่น เออนั่นล่ะกำลังอพยพอยู่
เออ
อันแถวพยัคฆ์นี่เด้อครับฝากไปฮอดได้เด้อครับพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี
ครับผม
ขาเฮานี่จะไปห่วงง่วงห่วงคุ้ยครับ
ครับ
ให้ง่ายมาแต่คนง่ายมาอยู่หนองบ่อพี่ครับ
เอองัวเอาไปหันละ
คันคุ้ยนี่ให้บอกพ่อเสียงว่าพิกัดอยู่ไสพ่อเสียงได้ไปเอาครับ
<laughs> พอเสียงสีไปเอา <laughs> พอเสียงเสียมาไปถ่าเอา
ครับ แม่นพ่อเสียงเสียวมาจำนายให้ครับ
<laughs> อันนี้ผมสนุกสนุกนะ
ครับ
พี่น้องเอาแบบแต่ว่าก็ได้ยินข่าวเมื่อคืนกันว่ากำลังอพยพกันแต่ว่าก็บ่ทันนั่นน่ะพี่น้องเอาพอเสียงได้หยังมาขายบัดนี้
ก็บ่ได้หยังมาพอเสียงมาได้กล้วยตัวหนึ่ง
เออ
ครับ แต่ก็ยากน้ำพี่น้องบ้านเมืองเดี๋ยวนี้มันเกิดสงครามกันบักไงครับเออพี่น้องไอ้ห่วงเจ้าของหลายกอเด้อครับเด้อ
อ๋อ ครับผมอย่าห่วงแต่งัวแต่ควายหลาย
เอออย่าไปห่วงตั้งแต่งัวแต่ควายครับ
อืม
งัวควายนั่นเฮาหาไม่ก็ได้ขายถึกๆให้พอเสียงไปเลยครับ
<laughs> พอเสียงสิฟ้าวแล่นไปเอาดอกติ
ครับพอเสียงได้เฝ้าไปเอาครับ
จะได้บ่ต้องห่วงงัวห่วงควายเนาะ
ครับ
โอ้เอาพี่น้องผู้ใดเอ่อบ่มีเวลาเลี้ยงหรือนั่นอยากย้ายบ้านพอเสียงสิไปหามาให้ดอกพี่น้อง ว่าแต่บอกพิกัด <laughs> เอานี่ครับบรรยากาศการซื้อการขายครับผมพี่น้องยามไม่เลยเอามาหาของถือให้พี่น้องครับสำหรับคนที่อยากได้เอาไปขุนครับพี่น้องชุดหนุ่มสาวครับ ป้าสวัสดีครับ วันนี้ได้ตั้งตัวผู้ตัวแม่นะพ่อเนาะ โอ้อันนี้ครูสาว อันนั้นครูหนุ่ม เอาสำหรับคนที่อยากได้เอาไปขุนพี่น้อง ครูตัวแม่นี่เจ้าบาทพ่อ
ตัวแม่สาม
ห้องไว้สามพันห้า หมื่นสามพันห้า สองตัว ตึกตัวละหกพันกว่า ประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้อง สองตัวหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยป้าพี่น้องเบิ้ง
สาวเลย
เป็นสาวเหรอเด้อครับพี่น้องเป็นสาวเหรอเด้อครับอีก
ตัวกูไก่ละ
โอ้สุดตะไคร้เรียบร้อยครับพี่น้องอันนี้ก็สิหัวโล้นจังหน่อย อ๋อสองตัวหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ลดลดได้บ่
ไก่กับค่าส่งค่าหยัง
เออแต่ว่าก็ลดได้นิดหน่อยครับพี่น้องแต่ว่ากันบ่ไกลเราก็ส่งให้ครับพี่น้องเบิ่งสองตัวหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นตาซื้อแห้งครับไปอยากได้เอ่อตัวแม่สองตัวบัดตัวผู้ล่ะครับ
ผู้ผู้นั้น ผู้ผู้ตัวละ หมื่นสองพันห้า
ตัวละหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเป็นสายผูสายขุน โอ้ขุนเป็นเนื้อก็ได้เด้อครับพี่น้องนี่
ตัวนั้นก็กัดตัวนั้นก็ได้
นี่มันผสมกัดมันติพ่ออ๋อ มันสูงเนาะร้อยสามสิบห้าบวกครับตัวนั้นก็เกือบร้อยสี่สิบครับ ติดใจตัวแม่นี่ก็โอ้พอซื้อครับ หมื่นสามพันห้า สองตัวนั้นตัวละหมื่นสองเอ้ยสองหมื่นห้าว่าไงสองหมื่นห้าเนาะ เออสองหมื่นห้าสองหมื่นห้ากับหมื่นสามกับ สี่ตัวนี้พอถึงสี่หมื่นเนาะ อ่ะครับพี่น้อง นี่ สามหมื่นกว่า สามหมื่นกว่า เออสามหมื่นกว่าพี่น้องสองหมื่นห้ากับหมื่นสาม อ่ะ นี่ ใครอยากได้ก็ติดต่อได้โอ้กูนี่พี่น้องมึงหมื่นสามพันห้าสามหมื่นแปดเนาะเนาะ ได้ไปตั้งฝูงเลยสามหมื่นแปดนี่ได้ตั้งฝูงสี่โตครับพี่น้องได้ตั้งตัวผู้ตัวแม่ ฝากเบอร์ได้พ่อเบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
เก้าศูนย์สองเก้า
เก้าศูนย์สองเก้าพี่น้องไม่งพอผองอ่าเปื่อยหน่อยขอนแก่นครับพี่น้องมีแต่เตอถือๆครับพี่น้องสำหรับคนที่อยากได้เอาไปขุน แต่วันนั้นยังไม่มีคนถามเนาะเพราะว่าไทบ้านไท
ผมก็ให้อยู่มันน่ะบ่ถึง
อ๋อเขาให้อยู่บ่ถึงถึงเนาะเพราะว่าหนึ่งชาวบ้านก็บ่ทันเข้าปานใดพี่น้องช่วงนี้ฝนตกดีครับคนซื้อบ่หลายครับมื้อนี้คนถือว่าคนซื้อบ่หลายส่วนมากเขาก็ซื้อร้อยเนื้อเนาะ เขาเขาอยากได้ตัวอ้วนพี่น้องคือคือถ้าเราเอาไปเลี้ยงเนี่ยถ้ามันอ้วนเนี่ยเป็นราคาใหม่เด้นี่ กันอ้วนนี่คือเป็นราคาใหม่ครับพี่น้อง
นี่อ้วนกับตัวละแปดพันขึ้น
อ่ะ ตัวละ แปดพัน ขึ้นอ่ะนี่ครับ ตัวนี้ก็ หกพัน กว่าแต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นงัวจอยงัวโค้งน้อยๆพี่น้องเอาไปขุนอ้วนมากอะได้ราคาเบอร์ตะปูถามครับก็ได้อ้วนครับนี่ตัวละสองตัว หกพัน หมื่นสามพันห้าร้อย สองตัว สี่ตัว สามหมื่น กว่าครับเป็นชุดต่างฟาร์มได้เลยครับสำหรับคนที่อยากเอาไปปล่อยที่ไม่เนาะ ในสวนในไร่ครับ สายขุนสายเลี้ยงครับ <laughs> นี่ พี่น้องสายขุนสายเนื้อก็จะถือว่าเป็นพระเอกคือเก่าแล้วครับพี่น้องในตลาดนะนี่ครับกำลังเอาลอกขึ้นส่วนใหม่ส่วนใหญ่ก็เป็นสายเนื้อสายขุนครับงัวผูครับเอาไปขุน ต่อไป ถ้างัวเนื้องัวขุนจังซี่มันขายดีพี่น้อง ร้อยร้อยเลี้ยงมันก็สิตามมาครับมันเป็นกลไกมันเป็นวัฏจักรของอ่าวงการงัวควายนะครับพี่น้อง ถ้ามีคน กินเนื้อหลายหรือการคนเอาไปขุนหลายขุนอ่าเชือดหลายพี่น้อง ต่อไปมันก็สิเบิดพอเบิดก็คนก็สิกลับมาเลี้ยงงัวครับมันเป็นกลไกแบบนี้ครับการตลาดครับ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายครับ มื้อนี้ถึงแม้จะติดกับตลาดหนองกุง แต่ว่าบรรยากาศการซื้อการขายก็คึกคักครับพี่น้องก็ ปกติมันสิเบาบางครับแต่ว่ามื้อนี้หนาแน่นนะครับพี่น้องแสดงว่าความนิยมความต้องการ งัวควายไปเลี้ยงก็ยังหลายอยู่ครับพี่น้องนี่สายเนื้อสายขุน ครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ